สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการลงทะเบียนสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ SONY นะครับสำหรับใครที่เพิ่งซื้อสินค้าของทาง SONY มาใหม่ๆเลย สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ การลงทะเบียนสินค้าให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งการลงทะเบียนในครั้งนี้จะเป็นการลงทะเบียนในครั้งแรกเลยนะครับ เพื่อเป็นการเปิดใช้สิทธิ์ในการใช้การรับประกันจากทางศูนย์ SONY ไทยได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ โอเค เราไปดูขั้นตอนและวิธีการลงทะเบียนกันได้เลยครับ ให้เราทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ พิมพ์ว่า mysony.co.th นะครับ แล้วก็ Enter เข้าไปที่หน้าเว็บเลยนะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ครับ ให้เราทำการล็อกอินได้เลยนะครับ หรือถ้าใครยังไม่มี User ก็ให้ทำการสมัครก่อนนะครับ ตรงลงทะเบียนนะครับสำหรับคนที่มี User เรียบร้อยแล้วก็ล็อกอินเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับทำการคลิกเข้าสู่ระบบเลยครับ เพื่อทำการล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์โอเค มันก็จะขึ้นหน้าโชว์ username ของเรานะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมี my account my product my setting นะครับ ให้เราคลิกไปที่ my product นะครับ หน้า my product ก็จะแสดงรายการสินค้าที่เราได้เคยลงทะเบียนเอาไว้นะครับ ของผมตอนนี้ก็มีอยู่แค่รายการเดียว ให้เราทำการคลิกเพิ่มสินค้าใหม่นะครับ ช่องแรกทำการป้อนชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่นของผลิตภัณฑ์ลงไปนะครับ ตรงข้อ 1 นะครับ ส่วนข้อ 2 นี้จะเป็น serial number นะครับ ของสินค้าของเราสำหรับผมตอนนี้จะทำการลงทะเบียนเครื่อง PlayStation 4 Pro นะครับ รหัสของเครื่อง Play มันจะเป็นตัว Pro เนี่ยมันจะ CUH-7 มันจะขึ้นมาเลยนะครับ มันจะตรงกันเลย ตัวเลขโมเดลนี่นะครับ ตัวเลขโมเดลของผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับเครื่อง PlayStation จะอยู่ใต้กล่องนะครับ ให้เราดูที่ใต้กล่องได้เลยนะครับ จะเขียนไว้ว่า CUH ถ้าเป็นเครื่อง PlayStation 4 Pro จะขึ้นต้นด้วยเลข 7 นะครับ ซีรีส์ 7 นะครับ ก็จะเป็นของผมก็จะเป็น 7006B B01 ตัว B นี้ที่ต่อหลังเลข 6 นี่หมายความว่าเป็นสเปครุ่น1เทราไบต์นะครับ ตัว PlayStation 4 Pro มันจะมีแต่1เทเลยครับ มันจะไม่มี500 กิกะไบต์ ถ้าเป็นลงท้ายด้วยตัว A ตรงเนี้ย จะเป็น500 กิกะไบต์ จะมีในพวก PlayStation 4 PlayStation Slim ครับ จะมีตัว A อย่างของ Play อย่างถ้าของใครเป็นเครื่อง Play 4 ธรรมดานะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วยเลข 2 เนี่ยครับ ตัว A นี่จะเป็น500 กิกะไบต์ ส่วน B ตรงนี้จะเป็น1เทนะครับ ดูง่ายๆ ส่วนใครเป็นเครื่อง PlayStation 4 Pro เลข 7 เลยครับ เพื่อนๆก็เลือกไปเลยที่มันขึ้นมา เพราะมันจะตรงเลย 7006B อันนี้จะเป็นโซนเอเชียนะครับ ลงท้ายด้วยเลข 6 B นี่1เทราไบต์ก็เลือกไปเลย เลขนี้มันจะตรงกับเลขที่อยู่ใต้กล่องเลยนะครับ เลือกไปเลย โอเค หลังจากนั้น ช่องถัดมานะครับ เป็นหมายเลข serial number นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใต้กล่องเหมือนกันนะครับ จะอยู่ตรงแถวที่ 2 ที่เป็น serial number นะครับ มี serial number อยู่ 2 แถว ให้เราใช้แถวที่ 2 นะครับสำหรับเว็บไซต์ mysony.co.th สำหรับเครื่อง PlayStation 4 นะ ตัว Pro ด้วยตัว Slim ด้วยนะครับ เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมกรอกตัวเครื่อง Play ของผมก่อน มันจะตรวจสอบแป๊บหนึ่ง ถ้าใช่มันก็จะมีปุ่มว่าลงทะเบียนผลิตภัณฑ์นี้นะครับ มันจะมีปุ่มนี้ขึ้นมาเลย ลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับ ถ้าป้อนผิดมันจะไม่ยอมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดู ขึ้น alert ฮะ หมายเลขผลิตภัณฑ์ไม่ถูกต้อง โอเค เมื่อทางเว็บไซต์ได้ตรวจสอบเลขผลิตภัณฑ์ Serial Number นะครับ จะมีประมาณ 6-7 หลักนะครับ เลขนี้ เมื่อตรวจสอบถูกเรียบร้อยแล้ว ปุ่มนี้ก็จะขึ้นมานะครับ ลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกได้เลย แต่ถ้าเกิดยังไม่แน่ใจนะครับว่าเลขมันอยู่ตรงไหน ให้ดูที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เข้ามาที่ลิงก์นี้เลยก็ได้นะครับ เขาจะอธิบาย รายละเอียดของเลขผลิตภัณฑ์นะครับ รหัสผลิตภัณฑ์ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกให้ มันจะเด้งมาอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ มันจะเขียนว่า ขั้นตอนการตรวจสอบรุ่นสินค้าและหมายเลขเครื่อง นะครับ อันนี้เขาจะรวมหลายผลิตภัณฑ์ไว้เลยนะ นะครับ จะมีจอทีวี ก็ดูตามนี้เลย ถ้าเป็นจอทีวีนะครับ เนี่ย อย่างเช่นอันนี้นะครับ ตามนี้เลย Serial Number อันนี้ ครับ สินค้าแต่ละอย่าง Serial Number กับชื่อรุ่นเนี่ยมันจะอยู่ ตำแหน่งที่เขากำหนดมามันจะไม่เหมือนกัน นะครับ มันก็จะมี Home Theater พวกลำโพง พวกเครื่องเล่น Walkman นะครับ ชื่อรุ่นกับ Serial Number มันก็จะอยู่ ตำแหน่งแตกต่างกัน แต่ละผลิตภัณฑ์จะไม่เหมือนกัน เข้ามาดูข้อมูลตรงนี้ก่อนก็ดีนะครับ พวกกล้องก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับ Serial Number ก็จะอยู่ คนละตำแหน่งแตกต่างกัน เราต้องดูดีๆของเรานะครับว่าอยู่ตรงไหน สำหรับเครื่อง PlayStation นะครับ นี่ครับ ชื่อรุ่นจะอยู่ตรงสติ๊กเกอร์ที่เขาติดมาด้านใต้กล่องนะครับ ตัวชื่อรุ่นจะอยู่ข้างบน นะ ถ้าอย่างของผมมันจะขึ้นต้นด้วย CUH-7 นะครับ 006B B01 ส่วน Serial Number เขาจะมีมา2แถวนะครับ เครื่อง PlayStation เขาจะให้มา2แถว สำหรับเว็บ mysony.co.th ใช้แถวที่2นะครับ แถวล่าง นะครับ ชื่อเต็มๆมันจะเขียนว่า S01 ขีด แล้วก็เป็นหมายเลข serial number แล้วก็ขีด P นะครับ ให้เราตัด S01 ออกไปนะครับ แล้วก็ P ตัวหลังก็ตัดออกไป เอาแต่ เลขตรงกลางของมันนะครับ มีประมาณ7ตัวนะครับ ใช้ตรงนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับมาที่หน้า ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกด ปุ่มนี้เลยนะครับ ลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ กดไปละ ดูว่ามันขึ้นอะไร มันขึ้นว่าขึ้นชื่อรุ่นนะครับ CUH 7006B B01 PlayStation 4 Pro นะครับ All material on this website are protected นะครับ ถูกคุ้มครองตามกฎหมายแล้วนะครับ ก็คือ warranty ได้เริ่มนับแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ My Product นะครับ คลิกเลยครับ ไปดูว่ามีสินค้าเพิ่มเข้ามาไหม ก่อนหน้านี้มีอยู่แถวเดียว เป็นตัวล่างนะครับ มีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาเป็นแถวบนนะครับ ที่เพิ่งลงทะเบียนไปเมื่อสักครู่ ให้เช็คดูอีกทีนะครับว่าตรงไหม CUH 7006B B01 โอเค นี่คือชื่อรุ่นนะครับ ตรง Serial Number โอเค ตรงครับ Warranty Expire on 19 เมษายน 2561 ได้ประกัน 1 ปีเรียบร้อยแล้วครับ ผมซื้อ 24 มีนา 2560 นะครับ 1 ปีครับ โอเค ประมาณนี้ ปุ่มล่างก็จะเป็นเพิ่มสินค้าใหม่ ถ้าเรามีแล้วก็ทำตามขั้นตอน เดิมนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้นี่สำคัญมากเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆมีผลิตภัณฑ์ของ SONY เพิ่งซื้อมาใหม่ ขั้นตอนลงทะเบียนผลิตภัณฑ์นี่สำคัญมาก ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับ อย่างเครื่อง PlayStation 4 นะครับ ปกติ สำหรับเครื่อง Play ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับ ซื้อมาแล้วเขาจะมีประกัน 7 วันแรกนะครับ หมายถึงว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่เลย ถ้ามีปัญหา 7 วันแรกเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ ไม่ต้องเคลม และหลังจาก 7 วัน อันนี้สำคัญมาก เขาจะให้เวลาแค่ 15 วันนะครับ ที่เราจะต้องทำการลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะรับการรับประกันของเขา 1 ปี นะครับ ขั้นต่ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับ บางคนลืมลงทะเบียน พอเลย 15 วันลงไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นนะครับ สินค้าเราก็ไม่มีประกันไงครับ เวลา เสีย มีปัญหาเข้าศูนย์ ไม่มีประกัน ก็เข้าไม่ได้ ก็คือถ้าจะให้เขาซ่อมก็ต้องเสียเงินนะครับ ทั้งค่าซ่อม ทั้งค่าอะไหล่สินค้าก็ต้องเสีย เหมือนกับเครื่องที่ไม่มีประกันเลย ทั้งๆที่เราก็ซื้อเครื่องใหม่ ทั้งๆที่ระยะเวลาประกันมันก็ยังไม่ถึง 1 ปี แต่เผอิญเราดันลืมลงทะเบียนหรือ ลงทะเบียนเลย 15 วันหลังจาก 7 วันแรกไปนะครับ เลย 15 วันแรก ลงทะเบียนไม่ทัน อันนี้ก็คือ ประกัน หมดเลยนะครับ สำคัญมาก อันนี้ย้ำเลยนะครับว่าสำคัญมากๆสำหรับคนที่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของ SONY นะครับ ซื้อมาใหม่ อย่าประมาทนะครับ ลงทะเบียนได้ลงทะเบียนไปเลยนะครับ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของเราเนี่ยนะครับ เพราะเครื่องใหม่เวลาเสียเราก็อยากให้มันมีประกันคุ้มครองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นซื้อมาแล้วหลังจากประกัน 7 วันแรกที่ว่าเสียแล้วเปลี่ยนใหม่ หมดไป เราต้องรีบลงทะเบียนเลยนะครับ อย่าให้เลยอีก 15 วันถัดไปนะครับ ไม่อย่างนั้นลงไม่ได้ สินค้าของเราก็จะไม่มีการรับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อมีปัญหาเราก็ต้อง เสียเงินซ่อม เหมือนเครื่อง ที่ไม่ได้เข้าศูนย์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะเราไม่มีประกัน แต่ถ้าเรามีการรับประกันเรียบร้อยนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาก็ส่งเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ เขารับประกันทุกอย่างนะครับ ทั้งค่าแรงค่าอะไหล่รับประกันหมดนะครับ ก็จะช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมไปได้เยอะเลยนะครับ เราก็สามารถใช้เครื่องได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ การลงทะเบียนในครั้งแรกเพื่อขอรับสิทธิ์การรับประกัน 1 ปีจากศูนย์ SONY ไทยก็เสร็จเรียบร้อยลงไปแล้ว เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มี Extra Warranty Service นะครับ สำหรับผมมีเครื่อง PlayStation 4 Pro เขาจะแถมตัว Extra Warranty Service มาให้นะครับ 90 วัน ให้เพื่อนๆลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ทางเว็บไซต์ asia.playstation.com ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับ เว็บไซต์ได้ทำการปิดปรับปรุงชั่วคราวนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ให้เพื่อนๆเก็บใบเสร็จรับเงินที่ได้จากทางร้านเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ เมื่อไหร่ที่เว็บไซต์นี้เปิดใช้บริการได้อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้มีหลักฐานในการ ลงทะเบียน Extra Warranty Service ของเราต่อไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ